พริกสามสีนะครับลงไปผัดด้วยกันเลยนะครับผม ครับเพื่อนๆครับผมสวัสดีงามๆยามเช้าๆครับผม วันนี้ก็มาเจอกับช่อง Street Food on Tour แล้วนะครับ วันนี้เป็นเมนูผัดครับผมมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับผม วันนี้ผมจะทำ กุ้งผัด พริกสามสีนะครับ นี่ครับผม ก็จะมีสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีเขียวอ่อนตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้ใช้พริกหยวกเลยเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นหอมหัวใหญ่ครับผม เราก็จะใส่ลงไปผัดด้วยกันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นต้นหอมครับผมใส่ลงไปผัดด้วยกันด้วยครับผม ผมก็จะมีน้ำสต๊อกด้วยครับผมวันนี้ใช้น้ำสต๊อกไก่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นกระเทียมไทยนะครับตำกับ พริกไทยดำครับผม เดี๋ยวก็จะใส่ลงไปผัดด้วยกันครับผม ส่วนเครื่องปรุงต่างๆก็จะแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูในคลิปนะครับแล้วก็จะเขียนไว้ข้างใต้คลิปด้วยนะครับผม โอเคครับเราไปลงมือทำกันครับผม ครับผมเราก็ตั้งกระทะร้อนแล้วนะครับเราก็จะใส่น้ำมันลงไปเลยครับผม กระเทียม ใส่ลงไปผัดได้เลยครับ กระเทียมหอมแล้วเราก็จะใส่กุ้งลงไปเลยนะครับ จะผัดด้วยความรวดเร็วเพื่อไม่ให้กุ้งสุกมากนะครับผม เราก็จะใส่ น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะครับผม ผัดให้เข้ากันครับผม เร่งไฟนิดนึงนะครับ เราก็จะมาใส่พริก ตัวนี้ครับ พริกสามสีนะครับลงไปผัดด้วยกันเลยนะครับผม น้ำสต๊อกครับผมใส่ลงไปประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะครับผม เพื่อนๆใช้ไฟแรงผัดนะครับ เรามีซีอิ๊วขาว แล้วก็ น้ำมันหอยใส่ลงไปแล้วครับผม ต้นหอมครับ ใส่ลงไปเลยครับผม แล้วก็จะผัดให้เข้ากันแล้วก็จะปิดแก๊สนะครับ เป็นอันว่าใช้ได้แล้วครับผม ถ้าผัดไปมากหรือนานกว่านี้กุ้งก็จะสุกเยอะเกินไปนะครับ โอเคครับเพื่อนๆปิดแก๊สครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเสิร์ฟใส่จานให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม ก็จะได้หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละครับ กุ้งเด้งดึงๆเลยครับผม โอเคครับเพื่อนๆไปกันครับ ครับเพื่อนๆครับผมก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเมนูครับ นี่ครับผม กุ้งผัดพริกสามสีนะครับ รสชาติก็อร่อยอร่อยแน่ๆนอนนะครับผม เคล็ดลับต่างๆก็บอกเพื่อนๆไปในคลิปแล้วนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆลองทำดูเนาะ ไม่มีอะไรมากมายนะครับทำได้ง่ายๆเลยครับผม แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่อง Street Food on Tour นะครับผมเป็นกำลังใจให้อย่างดีเลยครับผม สำหรับเมนูนี้ก็ขอจากลาไปก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่ในเมนูหน้าครับผม ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีพลานามัยสมบูรณ์ มีเงินมีทองใช้นะครับผม วันนี้ก็ตรงกับวันที่ คนไทยทุกคนหรือว่าคนไทยส่วนใหญ่ตั้งตารอนะครับ เดือนหนึ่งมี2ครั้งเนาะ <laughs> ก็ขออวยพรให้โชคดีกันนะครับผม ให้โดนตัวหนักๆนะครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีงามๆครับผม เจอกันใหม่นะครับผม